จามูเกล้าสกอร์บอกเลยว่าเดือดเดือดแน่นอน เพราะวันนี้ผมเตรียมมาทั้งหมด 100 ฟอง ดูว่า 5 ฟอง โอเค โกเน็กสู่ต่อไป วิ่งเปิด วิ่ง เปิด วิ่ง เปิด วิ่ง เปิดห้องตีบวกมอล็อก มาเลยรันสูตรมา เติมด่วนเติมไวปลอดภัยไม่มีชิ่ง จัดเลยที่เปทูวิน เสริมดวงได้ไม่จบไม่สิ้น เพราะเปทูวินมีแพ็คให้ฟินมากมาย ราคาโคตรถูกจ่ายสบาย จะรอช้าอยู่ใหญ่ต้องเปทูวิน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนี่ครับผมยินดีต้อนรับช่องนักลาดไลค์และสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกคนที่น่ารักของผมเนี่ยมาเปิด หาหมวกไข่กันก่อน แต่ก่อนที่จะไปเปิดหาหมวกไข่อะตอนนี้เปิดหากระทู้ก่อนว่ามันอยู่ไหนโอ้โหใช้คำว่ากระทู้จะรู้อะ Ragnarok Landverse Genesis จามูเกล้าสกอร์บอกเลยว่าเดือดเดือดแน่นอน เพราะวันนี้ผมเตรียมมาทั้งหมด100 ฟอง ผมจะบอกไว้ก่อนเลยว่าของในไข่นี้นะครับผมค่อนข้างที่จะใช้งานได้ ซึ่งไข่จอมมิงแกนเดอร์เนี่ยใช้งานได้หลายชิ้นเลยสำหรับแอดนะครับผมอันนี้ก็คือ skin เฉยๆนะครับตัวนี้เฉยๆพี่ๆบอกว่าอยากรู้ราคาในตลาดด้วยใช่ไหมเวลาผมทำคลิปให้บอกว่ารีวิวราคาในตลาดด้วยเดี๋ยวผมไปดูราคาใน costume นะครับในตลาด แพรราคากันจะได้ชื่นใจชอบนี่เลย Energy 100ไงน้องเวลาอัดคลิปก็ต้องใช้ Energy 100ไง นะครับราคาถูกสุดอยู่ เชี่ยอะไรครับเนี่ย ราคาอยู่ที่9ออน SSR เฮ้ยไม่ขอได้ไหมกูขอเป็นบ่วงงูได้ไหมเพราะมันห่างกันลิบลับเลยอ่ะตึงโอเคพอละตกใจบ่อยละเดี๋ยวแชทจะด่า9ออนเนี่ย หมวกงูเนี่ยราคาแม่งดีดไปก็คือตรงเมื่อกี้หนทางลักเลยอะสายแยกย้ายเลยครับถ้าคุณได้ SSR ที่ชื่อว่า costume งูปลอมนะครับผมเป็นงูแบบ งูร่างทรงอ่ะเป็นงูแบบเนี่ยเป็น God Illusion น่ะ9ออนทันที9ออนเดี๋ยวไม่เข้าใจอีกว่าเดี๋ยวพี่ๆติดตามในช่องไม่ได้ติดตามแล็กออนคืออะไรวะก็เอา9ไปคูณกับ35เพราะว่าเหรียญตัวเนี้ยเขาแพรกับเงินดอลลาร์นะครับผมก็อยู่ประมาณ35อาทิว่า350 บาทนะครับแล้วกูต้องเปิดได้ SSR แล้วออก SSR Illusion มาเจริญพรญาติโยมขอบคุณนะขอบคุณครับที่ก็มาเข้ามาดูนะขอบคุณมากๆนะครับผมเจริญเจริญเนาะ ตัวนี้นะครับผม To the Moon 175 นะครับเป็นหมวกที่จะทำให้งูเนี่ยงอกออกมาบนหัวของท่านนะครับซึ่งงูตัวนี้มีรูด้วยนะครับความสามารถก็คือทำให้เราเนี่ยสามารถ double stab นะครับหรือว่าไม่ว่าคุณจะใช้กระต้าใช้นู่นใช้นี่นั่นเป็นอาชีพสายฟาร์มอ่ะเป็นหมวกที่คุณไม่ต้องไปใส่ Sidewinder ไว้ในอาวุธนะครับจะทำให้คุณสามารถตีเบิ้ลได้นั่นเองนะครับราคามันก็เลยพุ่งจี๊ดนะ175แต่ผมขอตีเป็นยอดเฉลี่ยแล้วกันนะครับเพราะถ้าคนซื้ออันนี้ไปมันก็ต้องยอดเฉลี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ190เลยเผลอๆประมาณ 6,000 บาทอะเอินอะเข้าใจคำว่าเอินปะแต่ถ้าว่าหนักๆเลยมาตัดราคาไอ้เหี้ยนี้174มาเลยกูขายออกก่อนเลยไม่ต้องสนใจ 6,000 ต่ำๆก็มีกำขี้ไว้อะกำขี้ไว้อะอย่างน้อยก็ยังมีนะครับถือว่าดูดีต่อมานะครับผมเป็นกล่องนะที่จะ ASPD นะครับใส่3ชิ้นไอ้ตัวเนี้ยมันคือ Landstone ที่เอาไว้ฝังในอุปกรณ์ชุดนะครับเมื่อเราใส่ครบ3ชิ้นก็จะได้โบนัสอีก1โบนัสนั่นเองนะครับก็จะมีทั้งหมดเป็นกล่องBeginner Landstone นะครับ ATK Landstone แล้วก็เป็น Speed Landstone นะครับผมก็ถามว่า อันนี้น่าจะดูดีสุดแล้วก็เป็น AG เพราะอะไรเพราะว่าราคาของเขาอยู่ที่ นี่ครับ คือเม็ดที่ผมพูดถึงเวลาเราเปิดมาได้เราจะได้มาเป็นกล่องกดปุ๊บคุณจะแรนดอมออกมาคุณได้เม็ดที่ชื่อว่า AGI ปุ๊บรับไปเลยครับถูกที่สุด78 78คูณ35เรียกได้ว่าตึงตึง หลุดค่าไข่เลยอะแล้วผมเลือกดงที่มีงูเยอะที่สุดเลยงูมันจะได้ออกมาสิงสถิตอยู่ในหมวกของผมนะครับเอาไปตั้งเลย100ฟอง ผมบอกเลยว่าแค่มันฆ่างูตัวเดียวเรารับงูตัวนั้นมาเลี้ยงเว้ย เรียบร้อยแน่นอนเอา5ฟองอะปั๊บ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  เฮ้ยมันมีงูจริงไหมเนี่ยแบบนี้ เฮ้ยเฮ้ยไอ้น้อง เฮ้ยปั๊บปั๊บ1 2 3 4 5หลายคนอาจจะคิดว่านี่เจ๊งแล้ว รองเท้าไอจีไม่เจ๊งนะครับ ปิ้ว1เลือดเลดิกมา1ฮีมา1เอิญนะ อันนี้คือเอิญ ขออีกทีสุดท้ายสุดท้าย พอเลยนะสุดนี้ไม่ดี ปิ้ว เลขขึ้น มันเจ็บเราหยิบขึ้นมา2 3 4 5 1 2 3 4 5ถ้าส่งนี้กูไปคาสิโนต่อแน่70ฟองแล้วว่ะเฮ้ยไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้อง เอาทีพี่จะจับตัวนี้ เอาตัวนี้ดิ1 2 3 4 5เอาไงดี กดช้าวิญญาณมันไม่เกิน ตายไวด้วยวิญญาณเด้งเร็วด้วยอ่ะ โนว่า คนตื่นและเขาบอกให้วิ่งแล้วเปิด โนว่า5ฟอง โอเค go next สูตรต่อไปวิ่งเปิดวิ่งเปิด วิ่งเปิดวิ่ง เปิดห้องตีบวกมอล็อก มาเลยรันสูตรมาห้องตีบวกมอล็อก สูตรจากคุณชีส เฮีย แล้วแม่งเกิดขึ้นกับกูอีกแล้วกูบอกแล้วว่าเวลาเปิด SSR มันจะสุ่ม2อันนี้น้องเชี่ยสูตรของคุณชีสของจริงว่ะ เฮ้ยเราต้องย้ำ4 เม็ด มาแต่วิญญาณ ผมฆ่าไว้เยอะไงดวงวิญญาณมันโกรธแค้นไง มันกลายเป็นเหล่างูมันเลยเรียกพญางู Silver Snake God ออกมาหาเราไงต่อไปครับ ลุกนั่ง10 ครั้งแล้วเปิด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 สู่ต่อไปวัยรุ่นเอาถ้าผมเปิดได้ของที่ผมต้องการอย่างเช่นหมวกงูที่ทำให้ตีเบิ้ล Snake tier 6 5 ครั้งนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเปิดทีละ2เดี๋ยวโดดตก10 ที 4 5 โอเคงั้นก็เดี๋ยวเก็บไว้ออกกำลังกายเดือนหน้าแล้วกันต่อไปครับที่เพิ่มอีกหนึ่งที โชว์หัวล้านแล้วเปิด ตรงไหนวะผมมันล้านตรงไหนวะผมแค่ผมบางนะปะ โชว์หัวล้านโชว์หัวล้านจะได้ฮีนะจำไว้เด็กๆดูไข่แล้วเปิดไข่ อุ้ยเพิ่งตัดขนไปเมื่อวานปั๊บปั๊บอุ้ยฮีบ่อยมากเลยอะกดด้วยมือซ้าย ปั๊บ อุ้ยเชี่ยตั้งแต่เชื่อสูตรแชทนี่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะถอดแว่นออกแล้วเปิด เสียเปอร์ฟรีๆเฮ้ยมันตายมันเสียเปอร์ไม่ใช่หรอ เกิดแล้วเปิดเลยใช่ไหม โบ๊ะโบ๊ะนั่นไงเสียเวลา เอามันมาแขวนดิเข้าออกร้าน NPC แล้วเปิด เอาไวๆแบบทหาร มีแววดีนะต่อไปอย่าช้า มาต่อ เข้าวัดบัวแล้วเปิด ต่อ กด bubble gum แล้วเปิด ใช้ของแพงด้วย bubble gum อีเวนต์แล้วกัน โบ๊ะโบ๊ะ เริ่มหมดหวังแล้วว่ะ16 ฟองนะจับหูค้างไว้2 ข้างแล้วเปิดเฮีย ไอ้นี่ขอโทษครับนี่อะไรครับเนี่ยครูคณิตเหรอให้กูแก้สูตรเหรอหรืออะไรให้กูทำอย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอให้กูแก้เหรออะไรเนี่ยกั้นหายใจ10 วินาทีแล้วเปิด เหมือนเป็นตะบอลรับสารสินเลย โอเคแตกโอ้ใช้หัวเปิดเพราะมันใส่หัวเฮ้ยอันนี้น่าสนใจแต่ผมขอกดที่ F1 แล้วกันนะ โมงนะโมง เบสซิ่งกูออกด้วยไอ้สัตว์หัวกูมันใหญ่ เบสซิ่งแมงลันด้วยอีกที ไม่ได้เกิดประโยชน์กั้นหายใจแล้วเปิด ปิดคอมแล้วเปิดเหรอครับผม ถ้าจะได้เจออีกทีพรุ่งนี้แล้วนะปิดคอมอ้าวทีมา แม่งหลอกล่อพูดจนชินเหลือหกฟองสุดท้ายอะเอาเป็นว่าด่าทอเลยแล้วกันนะครับผม6 ฟองสุดท้ายอะก็คิดดูดิว่าไงอะคุยกาฟ้าแล้วเปิด อุอีอา โอ้ยโอ้ยของจริงเปิดว่ะ costume snake ก็เอ้ยมีกูแซม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกูแซมปึ๊บปึ๊บปึ๊บกูแซม ปึ๊บปึ๊บแซม ปึ๊บปึ๊บแซม ปึ๊บปึ๊บชื่อกูสปีด แลนสโตนมีราคาไหม โอ้ ได้มาแล้วไม่ได้แปลว่าจะเป็นหินไปออฟอะไรก็ได้มัน fix ส่วนมาหรอ โหแหวนสองวงไม่ออกแหวนขี้เลยวะ เศษตังหลังตู้เย็น เมื่อก่อนก็ใช่ เมื่อก่อนเวลาเราทำเกม main อ่ะผมเล่นเกมนี้กูโถมเกมนี้มามันก็เลยดูเป็นเศษตังแต่พอหลังๆเริ่มหลายเกม มันก็เริ่มไม่ใช่เศษตังเท่าไหร่ละมันเริ่มจะแบบเป็นก้อนละ มันมาแบบเป็นก้อนเป็นยุ่ยละ มาเริ่มเป็นแผ่นละ เอาจะลืมปิดคลิปไม่มีครับไม่มีคลิปปิดก็คือเอื้อก็จบเลย ฝากไว้ติดตามเพลงขึ้น ไม่ต้องมีแก้คงแก้แค้นคนไม่ชอบดูแบบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามด้วยมันเหมือนเป็นคำบอกลาไงเราแบบเอื้อ